เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมนูบเกมเมอร์ทีวี นี่กับผมนูบแคสเตอร์นะฮะ เสียงที่ได้ยินอยู่นี่ นี่ก็คอม เอ้ย ไม่ใช่คอม นะ ซ่อมแอร์อยู่ ล้างแอร์นะฮะ ที่มาถ่ายในห้องก็แบบเปิดแอร์ก่อนนะครับ เหตุผลที่ไม่ลงคลิปนะครับ เพราะว่าคอมพังนะ ตอนนี้คอมพัง คอมพังก็จะเอาไปลง Windows ใหม่นะครับ เพราะว่า Windows มันเสียนะฮะ ก็จะมาขอแจ้งหยุดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าลง Windows ใหม่จะอัพคลิปให้เป็นปกตินะครับ และถ้าผลสอบออกนะครับผม ผมก็จะได้คอมใหม่แล้ว จะได้คอมใหม่มาเล่นเกมดีๆ นะฮะ จะมาเล่น GTA เพื่อนๆ ดูกัน หรือว่า Battlefield นะครับ ก็มาพูดกันแค่นี้นะครับ มาแจ้งประกาศหยุดนะครับ หยุดก่อน หยุดชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวถ้ากลับมาแล้วจะมาทำคลิปเพิ่มนะครับ ก็วันนี้ก็ขอไปเพียง หยุดไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ก่อนที่หยุดนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวห้อง หรือว่าห้องยังไม่มีอะ ใครอยากให้ผมรีวิวคอม หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ก็ขอมานะครับ เดี๋ยวรอ 100 ซับก่อนนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โชคดีมีแฮง ไปกันเด้อ